สวัสดีครับ ผมฟิล agent จาก Condothai นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่คอนโด ลุมพินีสวีทสุขุมวิทซอย 41 นะครับผม เป็นห้องขนาดพื้นที่ 35 ตารางเมตรนะครับ อยู่ชั้น 3 นะครับผมเรามาดูห้องกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นทางจากทางเข้านะครับผมทางฝั่งซ้ายมือนะครับ อาจจะมีเป็นโต๊ะทานอาหารนะครับผม โต๊ะทานอาหารพร้อมกับเก้าอี้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตรงมุมห้องเป็นโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งทำงานนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโซฟาโต๊ะกลางนะครับผม ทางหน้าฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่ <coughs> งตรงข้าม เดินเข้ามาจากประตูก็จะมีทางขวามือเป็นห้องน้ำนะครับผมถัดมาก็จะเป็น ชุดทีวีเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็มีกล่องทีวีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่น DVD ให้นะครับผม ครับมาดูกันโซนต่อไปเป็นโซนฝั่ง ที่นอนนะครับผมก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งให้สวยงามครับ มีพัดลมให้นะครับผม แล้วก็มีโคมไฟตั้งหนึ่งตัวนะครับ นี้ก็จะเป็น วิวหน้าต่างนะครับผม มาดูกันนี้เป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับ2ตู้นะครับผม ต่อไปเราดูฝั่งโซนครัวนะครับ แบ่งแยกเป็น สัดส่วนเรียบร้อยนะครับ เข้ามาก็จะเจอซิงค์ล้างจานตู้ไมโครเวฟนะครับ พร้อมกับ built-in ครัวนะครับผม แล้วก็มีเครื่องดูดควันนะครับ สามารถทำอาหารได้นะครับ นี่ครับดูได้นะครับ แล้วก็เตาไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ตู้เย็นขนาดใหญ่2ประตูนะครับผม แล้วก็ด้านนอกเป็นระเบียงนะครับ แล้วก็มีเครื่องซักผ้า1เครื่องนะครับ ครับผม ต่อไปเราไปดูกันที่โซนของห้องน้ำบ้างครับ นี่ครับเป็นโซนห้องน้ำ ที่สำคัญมี อ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีฉากกั้นให้เรียบร้อยครับผม ครับผม แล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นให้พร้อมนะครับผม ครับผม สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือหาห้องอื่นนะครับ สามารถติดต่อไปได้ทาง www.condothai.co.th นะครับ หรือทาง LINE @condothai ครับ หรือทาง Facebook นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @คอนโดไทย 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ Live Tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ Live Tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 081 7554 553 Line @Condothai Facebook @condothai.co.th